สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยเล่นทั้งวันนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันเนาะ แอดเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงรอคอยเดาเอานะคะ <laughs> เดาเอาว่าทุกคนรอคอย เพราะว่างวดก่อนนี้สูตรนี้นะคะ แตกหัวทั้งหวยไทยหวยลาวเลยนะคะ หวยงวดก่อนเนาะ งวดเมื่อวานก็แตก3ตัวเลย 2 3 4 นะคะ วู้ สุดยอด สูตรนี้นะคะ ใครไปสูตรนี้ปังเลยเนาะ มาดูกันนะคะทุกคน งวดก่อนนี้หวยไทยแตก 36 นะคะ สูตรนี้ก็มาดูกันว่าพรุ่งนี้จะมาไหมเนาะสูตรนี้นะคะ แต่ว่ามันสงสัยจะดับไม่อยู่แล้วมั้งคะ หวยมีแต่6กับ9เต็มไปหมดเลยค่ะพรุ่งนี้ เอารอดูนะคะทุกคน 1 2 3 นะคะ เมื่อเช้าแอดเจาะเข้าแค่ 16 แล้วก็ 36 นะคะ สันติภาพนะคะ เข้าสันติภาพนะคะ ทุกคนน่าเสียดายนะคะ 703 นะคะ แอดมีแค่ 731 เนาะมา 703 นะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่จับมันไม่สามารถแทนค่าได้นะคะ ไม่ใช่ตัวในตารางเนาะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ 1 2 3 มีลาว X นะคะ ไม่มาลาว X มาเลขสูงมาต่างจากพวกเลยแปลก แอดสังเกตหลายรอบแล้วลาว X นี้นะคะ เอาเสือกมาสูตรนี้นะคะ นี่ลาว X มาสูตรรองนะคะ เต็มๆเลยเนาะ มาดูสูตรหลักของเรานะคะ มาดูสูตรหลักของเราทุกคน สูตรหลักของเรานะคะ ก็ถือว่าปังอยู่นะเนาะ ก็พอไปวัดไปวาได้นะคะ แต่อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ แต่ก็ดีกว่ายังไม่มีแนวทางดูนะคะ ว้ายเลิศอยู่ได้ 3 ตัวแตก 14 กระดานนะคะ เลขธูปมาแล้ว เย่เริ่มส่งท้ายแล้วนะคะ 331 ตรงๆเลยหน่อยปกตินะคะ 331 เนาะ KFC ได้ไหมเนาะ เพราะว่าพรุ่งนี้วันโกนนะคะ เราก็เริ่มสตาร์ทกันตั้งแต่วันนี้แล้วเนาะ แต่ว่าอย่างว่าเนาะ 3 ตัวมันใช้ทุนเยอะนะคะ โอ้ยวันนี้หมานดิเฮ้ย วันนี้แอดมีเลขทำมาหากินของแอดลงให้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งหวยไทยหวยอะไรเนาะ บางท่านก็อยากจะเห็นเลขที่แอดเล่นนะคะ เลขทำมาหากินนะคะ เลขทำมาหากินของแอดนะคะ ลงจนทุกคนจำได้หมดแล้วนะคะ <laughs> ลงจนทุกคนจำเลขบ้านเลขรถเลขอายุได้หมดแล้วนะคะ เอ้า นั่นแหละค่ะ มันออกดีนัก ออกดีอยู่ได้ 3663 นี่นะคะ เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เพราะอายุเพิ่มมากขึ้นทุกปี แอดระยะ 17 18 ไปจังสันได้โอ้ แต่ว่าอายุ 25 26 อะไรอย่างนี้กำลังดีเด้ทุกคน โอ้ย กำลังเป็นสาวโอแอดละมักเด้อ โอ้ย สมัย 25 26 แล้ว โอ้ย หุ่นก็ดีว่ะติ หน้าตาก็เกลี้ยงก็เก่า อันนี้นะคะ ทุกคนก็ดูเป็นแนวทางนะคะ1ก็เท่ากับ0นะคะ ตารางก็ถือว่าโอ้พอไปวัดไปวาได้เนาะ901ก็ถือว่าไปดีค่ะไปดี901วันนี้3ตัวก็แตกก็ปังเนาะแตก14กระดานถือว่าโอเคแล้วค่ะ14กุมภามาแล้วนะคะ14กุมภาหลังจากที่ตามมา 3-4 วัน มาดูนะคะแอดให้ลาวเช้าก่อนนะคะเลขแอดถือว่าสูงเลยนะคะพรุ่งนี้สำหรับสูตรหลักสูตรรองนะคะ มาดูลาวเช้านะคะลาวเช้าเด่น678นะคะลาวเช้าเด่น678 68 69 60นะคะ78 79 70 88 89 80หวยมาเบิ้ลนะคะพรุ่งนี้หวยมาเบิ้ลอยู่1คู่เนาะสำหรับสูตร เพราะว่าวันศุกร์นะคะพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะแอดให้การศูนย์เบิ้ลอยู่แล้วเพราะเป็นวันโกนนะคะทุกคนวันโกนแป๊บๆจะวันพระอีกแล้วเลขธูปเพิ่งจะแตกนะคะ887ยังไม่แตกเลยจะไปแตกหวยไหนเนาะ887ค่อย3ตัวนะคะถือว่าไม่เห็นเลยค่ะ โอ้หวยออกยากอยู่ว่า887เนาะ นี่นะคะในตารางก็มี6985701นะคะ6985701แอดจับ3ตัวให้8คู่8ชุดตามสูตรนะคะ678 670 698 690 878 870 898 890นะคะทุกคนอันนี้เป็นเลขที่แอดจับให้ตามสูตรนะคะ เลขที่จับให้ตามสูตรเนาะวิ่งรูดนะคะสูตรรองนะคะสูตรรองให้เป็นเลขต่ำเลยนะคะ21สูตรรองเลขพี่น้องเลยนะคะ21 27 21 23 17 1 17 13 11นะคะ ตารางสูตรรองนี่ไม่มี69แฮะ แปลกนะคะหวยไม่มี69แอดไม่ค่อยอุ่นใจค่ะวันไหนที่ตารางไม่มี69นี่โอ้มันเป็นไปไม่ได้ค่ะมันไม่มาหลักหน่วยหลักสิบมันก็จะชอบมาหลักร้อยนะคะแต่ว่าหวยแอดนะคะวันนี้สูตรหลักโอ้69เต็มไปหมดเลยทีนี้มันสิอยู่บ่เนาะ หวยไทยอาจจะดับไม่อยู่นะคะทุกคน โอ้ยแต่ว่า เล่นทั้งวันนี่ อาจจะเป็นสูตรที่แอดเอาขึ้นเป็นสูตรรองนะคะหวยลาวพัฒนามา ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่อย่าลืมติด56หน่อยนะคะเพราะว่าสูตรหลักของลาวพัฒนาแอดไม่ได้ให้56ไปนะคะ5665นี่เป็นตัวเจาะเลยนะคะเป็นตัววิ่งรูดของเราแอดลืมจับคู่ให้นะคะเพราะว่าแอดเห็นว่าในตัวรองมันมี56แล้วก็เลยไม่ได้จับขึ้นเป็นสูตรหลักเพราะว่าสูตรหลักมันให้แค่8คู่เนาะ สำหรับลาวพัฒนานะคะทุกคนเดี๋ยวแอดขออนุญาตพูดคลิปนี้หน่อยนะคะ ลาวพัฒนานะคะเพราะว่าแอดเห็นสูตรนี้มันก็มา65เนี่ยค่ะมันมาชนกันกับสูตรที่แอดเอาลงไปเป็นสูตรรองนะคะเมื่อก่อนเอาขึ้นเป็นสูตรหลักแต่ตอนนี้เอาลงไปเป็นสูตรรองแล้วนะคะนี่65ทุกคนนี่ ใครที่ชอบก็เพิ่ม65ไปอีกหน่อยสักคู่นะคะ เพราะว่าส่วนตัวแอดลูด65เบิ้ลนะคะ มันไม่มีปัญหาแอดกลัวมันเป็นจับคู่กันเอง65นะคะ ทุกคนนี่ แอดกลัวมันจับคู่กันเอง65เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะคะ เจอกันในไลฟ์สดดูแนวทางเลขหลานด้วยว่ามันจะมาทิศทางไหนเนาะเอาไปเป็นแนวทางค่ะ ทุกคนนางจะมาทิศทางไหนรอดูหวยนางนะคะ แต่แอดจับได้หามได้เบิ้ลทั้งนั้นเลยนะคะ จับได้หามทั้งเบิ้ล เบิ้ลทั้งนั้นเลยนี่สูตรเล่นทั้งวันนะคะ งวดก่อนนี่ก็แตก3ตัวลาวพัฒนาไปนะคะ แอดกลัวมันมาสูตรรองจังเลยเฮ้ย เพราะว่ามันมาชนกันกับสูตรนี้พอดีนะคะ สูตรเล่นทั้งวันนี่ถือว่าไปได้ทุกหวยนะคะ ทุกคน อย่างว่าเนาะมันหลายแนวทางนะคะ แล้วก็ดูเป็นเนี่ยประกอบการตัดสินใจนะคะ มันมาตัวเดียวกันเลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะ นี่นะคะ สูตรรองที่แอดเอาขึ้นเป็นหวยลาวพัฒนานี่ เนี่ย มันมาชนกันกับสูตรนี้เลยนะคะ นี่หวย พอเอาลงไปเป็นสูตรรองแล้วมันอยากขึ้นเป็นสูตรหลักว่ะ เป็นแนวนี้เนาะลาวพัฒนาเขียนก่อนลืม ก็ติด56ไว้หน่อยนะคะ5665เพราะว่าแอดไม่ได้จับคู่ให้ในสูตรหลักนะคะเพราะว่าสูตรหลักมันให้แค่8คู่อาจจะได้บนล่างอีกหรือเปล่านะเราเพราะว่าตอนนี้เราชนกันเลยนะคะวิ่งรูด56ใช่ไหมคะถือว่าชนแล้วนะคะตอนนี้ชนกันเลยนะคะตอนนี้ อัดได้เลยนะคะ ถ้ามันชนกับสูตรนี้เนาะน่าสนใจค่ะนี่56วิ่งรูดนะคะวิ่งรูด56นี่หวยลาวพัฒนานะคะ วิ่งรูด56ชนกันแล้วนะคะแต่ว่ามันมี7มาด้วยปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะ7นะคะ7ก็เด่นซะด้วยสินะคะนี่เห็นไหมนี่ เนาะบุ้ย ลาวพัฒนานะคะนี่ลาวพัฒนาสูตรลาวพัฒนามันมาชนหมดเลยนะคะทั้งตัวเด่นตัวเจาะนะคะ น่าสนใจมากเลยค่ะสูตรนี้นะคะ ตัดสินใจยากแล้ว FC ว่า เอาพิจารณากันดูค่ะ ตอนนี้มี65แล้วก็75ตัวที่แอดชอบด้วยนะคะโอ้ยมือและแอดสีอัดหนัก มันมาถูกใจแอดแท้มันมาชนกันกับสูตรนี้พอดีนะคะมาดูกันนะคะทุกคน567นะคะ567พรุ่งนี้วันโกนแอดให้กันศูนย์กันเบิ้ลอยู่แล้วนะคะ56 57 58 66 67 68 76 77 78จับเบิ้ลได้2คู่ยังไงหวยหุ้นพรุ่งนี้เบิ้ลแน่นอนค่ะหวยหุ้นพรุ่งนี้เบิ้ลแน่นอนนะคะ น่าสนใจแล้วนะคะนี่ อย่าลืม65เด้อหวยลาวพัฒนาจะซื้อตัวไหนก็ช่างเอาตัวรูดจับคู่ไปด้วยนะคะ65ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะใครที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะอย่าลืมจับ65ไปด้วยนะคะเดี๋ยวจบคลิปนี้แอดจะไลฟ์สดเลขร้านให้นะคะเอาไปดูเป็นแนวทางในตารางมี5706981นะคะ5706981 567 568 577 578 667 668 677 678ถือว่าหวยที่สวยเลยนะคะเลขหามเลขเบิ้ลเลขสูงนะคะ7 ถ้าว่า7จะมามันจะชนกันกับหลานพอดีนะคะ เพราะหลานบอกว่าหวยไทย7เด่นมากนะคะ น่าสนใจค่ะ มันบอกว่า7เด่นมาก โอกาสที่จะเป็น77ก็สูงนะคะ เพราะว่านางฟัน7เม็ดเดียว น่าคิดอยู่นะคะ โอ้ยแต่มันขี่ไวค่ะรถก็ได้เนาะ เอามาดูเลขทำมาหากินของแอดนะคะ2ตัวเลขทำมาหากินของแอดจะอยู่ที่ 2 2 2 3 2 4 3 3 3 4 3 5 3 6 นะคะ อันนี้คือเลขทำมาหากินของแอดนะคะ ไม่ว่าจะหวยไหนไม่ต้องถามค่ะ ออกมาโหลดเห็นมันออกมาพวกนี้ถึงแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็น3ตัวนะคะ3ตัวก็แตกยากหน่อยนะคะ เลข3ตัวนี่ปากกาสีน้ำเงินนี่ใช่หมดเลยนะคะ เอาเผื่อใครชอบด้วยนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นแนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันเล่นได้ทุกหวยอยู่ที่จะเข้าไหมนะคะ ถ้าสูตรนี้มันจะไปหวยลาวหรือหวยไทยก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ้ามันไปจริงๆชนแล้วนะคะ ชนที่5หวยไทยชนที่5หวยลาวนะคะ แต่หวยลาวนี่ชน2ตัวเลยค่ะ5กับ6นะคะ เรามีโอกาสเข้าสูงเลยนะคะ ตัววิ่งลูดนะคะ5 6ก็ขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะ ขอให้สูตรชนกันแล้วขอให้มันมาจริงๆนะคะ อย่าหลอกเราดิ <laughs> อย่าหลอกเราเด้สูตรนะคะ เห็นแล้วมันก็อุ่นใจค่ะ หลายๆสูตรชนกันนะคะ ทุกคน หลายๆสูตรชนกันก็อุ่นใจนะคะ แต่บางทีเลขมันก็หลบเราเนาะ มันก็หนีตัวชนค่ะ เพราะชนหลายๆที่มันก็หนีค่ะเลข เอาแอดก็ติ๊กไว้ให้เพราะว่า57นี่มันก็สวยนะคะ แอดติ๊กไว้ให้เพราะว่าแอดเล็งไว้ให้หมดแล้วค่ะ56 57 58หวยลาวพัฒนายังไงแอดก็เน้นแน่นอนนะคะนี่6 6 6 7โอ้ชนกันกับสูตรนั้นเลยเฮ้ยพอเอาลงไปเป็นสูตรรองมันจะขึ้นไปเป็นสูตรหลักบ่วะข่อยคือขึ้นยากแท้บาด แล้วก็3ตัวก็สวยซะด้วยนะคะ3ตัวนางในตารางหวยลาวพัฒนาก็ไม่มี7ซะด้วยโอ้ยหา7มาซะเนาะ พอเอาสูตรรองขึ้นเป็นสูตรหลักมันจะเอาสูตรอันนี้ขึ้นบ่บาดเนาะ เอาดูเป็นแนวทางค่ะ ทุกคนเจอกันในไลฟ์สดนะคะ มาวิเคราะห์หวยกันนะคะ ใครมีตัวดีตัวเด็ดเอามาแบ่งปันกันค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ